สังฆมณฑลนครราชสีมาเสนอ นครราชสีมา คริสตศาสนธรรมยาตราคารวะ นับจากวันพฤหัสบดีที่ สี่ มิถุนายน ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเก้า ที่สมเด็จพระสันตะปาปาเคลเมนต์ที่ เก้า ได้ทรงสถาปนาเขตปกครองมิสซังสยามขึ้นอย่างเป็นทางการ โดยมอบมิสซังใหม่นี้ให้อยู่ภายใต้อำนาจการปกครองของบิชอปที่ได้รับการแต่งตั้งจากสมณกระทรวงเผยแผ่ความเชื่อและได้แต่งตั้งคุณพ่อหลุยส์ลาโน บาทหลวงคณะมิสซังต่างประเทศแห่งกรุงปารีส ให้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้แทนพระสันตะปาปาแห่งมิสซังสยาม และได้มีพิธีอภิเษกเป็นบิชอปประมุขมิสซังสยามองค์แรก เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ ณ กรุงศรีอยุธยา นับเป็นเวลาร่วม สี่ร้อย ปีที่บรรดามิชชันนารีจำนวนมาก ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อชนชาวไทยด้วยจิตสำนึกในกตัญญู และโอกาสเฉลิมฉลองการสถาปนามิสซังสยาม สามร้อยห้าสิบ ปี เราคริสตชนคาทอลิกไทยทุกคนจึงร่วมใจกันสืบสานสร้างศิษย์พระคริสต์เจริญชีวิตประกาศข่าวดีใหม่ และในโอกาสนี้สภาประมุขบาทหลวงโรมันคาทอลิกแห่งประเทศไทยเห็นสมควรว่าในปีคริสต์ศักราช สองพันสิบเก้า ต้องเป็นปีแห่งการฟื้นฟูความเชื่อคริสตชนคาทอลิกทุกคนอย่างเข้มแข็งและจริงจัง โดยอาศัยวิถีชุมชนคริสตชนย่อย เพื่อทำให้ชีวิตทุกมิติของการประกาศข่าวดีเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม นำคริสตชนคาทอลิกทุกคนจากการเป็นศิษย์พระคริสต์ให้กลายเป็นชุมชนพระคริสต์ และจากการเป็นศิษย์ธรรมทูตให้กลายเป็นชุมชนศิษย์ธรรมทูต เพื่อเป็นประจักษ์พยานด้วยชีวิตและประกาศพระคริสตเจ้าองค์แห่งความรักด้วยวาจา จากการแบ่งปันบอกเล่าประสบการณ์ชีวิตจริงที่สอดคล้องกับความเชื่ออย่างกล้าหาญ พร้อมกันนี้ในโอกาสสำคัญของการฉลองครบรอบร้อยปีมรณกรรมสองธรรมทูตผู้บุกเบิก พระคุณเจ้ายอห์นบัพติสต์โปรดม และคุณพ่อฟรังซิสมารีซาเวียเกโก มิชชันนารีแห่งคณะมิสซังต่างประเทศแห่งกรุงปารีส ธรรมทูตผู้มีบทบาทสำคัญในการประกาศข่าวดีในภาคอีสาน นับเป็นพระพรที่พระเจ้าประทานแก่พระศาสนาจักรในประเทศไทยเป็นพิเศษในภาคอีสานที่ต้องสำนึกกตัญญูต่อธรรมทูตทั้งสองรวมถึงบาทหลวงมิชชันนารีที่ได้สืบทอดภารกิจการประกาศข่าวดีจากท่านโดยเฉพาะในสังฆมณฑลนครราชสีมาที่บรรดาธรรมทูตเหล่านี้ได้เพาะหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความเชื่อและทุ่มเทอุทิศตนเป็นแบบอย่างพระคริสต์ศิษย์ธรรมทูตอย่างแท้จริง จนก่อเกิดเป็นสังฆมณฑลที่มีคริสตชนเข้มแข็งในความเชื่อและเป็นปึกแผ่นจนถึงปัจจุบัน และเนื่องจากสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสได้ทรงประกาศไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมปีคริสต์ศักราช สองพันสิบเจ็ด ให้เดือนตุลาคมปีคริสต์ศักราช สองพันสิบเก้า เป็นเดือนพิเศษเพื่อการประกาศพระวรสารสู่ปวงชน ทั้งนี้เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองโอกาสครบรอบร้อยปีของสมณลิขิตเตือนใจมักซิมุมอิลลุตของสมเด็จพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่ สิบห้า สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงมีพระประสงค์ให้ใช้เหตุการณ์สำคัญนี้เพื่อปลุกจิตสำนึกพระศาสนาจักรทุกระดับ สังฆมณฑล สถาบันชีวิตผู้รับเจิมถวายตน สถาบันผู้อุทิศชีวิตเพื่อการประกาศข่าวดี สมาคม องค์กร ชุมชน และทุกภาคส่วนของพระศาสนาจักรให้มีความกระตือรือร้นในงานประกาศข่าวดีสู่ปวงชน นอกจากนี้ยังทรงเตือนใจทุกคนให้สำนึกถึงศีลล้างบาปในความสัมพันธ์กับการประกาศข่าวดี โดยประทานคำขวัญในเดือนพิเศษนี้ซึ่งสอดคล้องกับการฉลอง สามร้อยห้าสิบ ปีมิสซังสยามว่า ศิษย์พระคริสต์ ศิษย์ธรรมทูต พระศาสนจักรของพระคริสต์ พันธกิจในโลก ดังที่สมเด็จพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่ สิบห้า ทรงเน้นย้ำมาตั้งแต่ในพระสมณสมัยของพระองค์เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ซึ่งก็ยังคงสอดคล้องกับสภาพปัจจุบัน โดยสมณกระทรวงการประกาศพระวรสารสู่ปวงชนได้เสนอให้จัดฉลองในระดับสังฆมณฑลหรือระดับชาติในกิจกรรมต่างๆและให้จัดปิดเดือนพิเศษแห่งธรรมทูตในเดือนตุลาคมปีคริสต์ศักราช สองพันสิบเก้า นี้ด้วย ดังนั้นเพื่อร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวกันเฉลิมฉลองในสามเหตุการณ์สำคัญดังกล่าวข้างต้น คณะกรรมการจึงเห็นสมควรจัดงานชุมนุมวันแพร่ธรรมสังฆมณฑลนครราชสีมาร่วมกัน ในวันเสาร์ที่ สิบสอง ตุลาคมปีคริสต์ศักราช สองพันสิบเก้า ณ หอประชุมโรงเรียนมารีวิทยาจังหวัดนครราชสีมา โดยมีจุดประสงค์หลักสามประการคือ เพื่อให้คริสตชนสังฆมณฑลนครราชสีมาร่วมเฉลิมฉลอง สามร้อยห้าสิบ ปีมิสซังสยาม ครบรอบร้อยปีมรณกรรมสองธรรมทูตผู้บุกเบิกในภาคอีสานและเดือนธรรมทูตพิเศษเดือนตุลาคมปี สองพันสิบเก้า ฉลองร้อยปีสมณลิขิตเตือนใจมักซิมุมอิลลุตความสำคัญสูงสุดของงานธรรมทูต เพื่อเสริมสร้างจิตรมธรรมทูตและกำลังใจในการทำงานประกาศข่าวดีและงานธรรมทูต เพื่อสืบสานการเป็นศิษย์ธรรมทูตและชุมนุมศิษย์ธรรมทูต และเพื่อสร้างความสัมพันธ์พร้อมทั้งแลกเปลี่ยนประสบการณ์ชีวิตคริสตชนของสัตบุรุษในสังฆมณฑล โดยจุดประสงค์ทั้งหมดนี้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของสังฆมณฑลที่ว่า คริสตชนคาทอลิกสังฆมณฑลนครราชสีมาเจริญชีวิตด้วยความเชื่อ ร่วมเป็นหนึ่งเดียวกันในความรัก ความสามัคคี แสวงหา ติดตาม และประกาศพระเยซูคริสต์เจ้า